เป็นการสไลด์ข้างนะครับ สไลด์ข้างขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเบอร์โทรนะครับ นี่นะครับสามารถที่จะโทรออกได้เลยในกรณีที่เราใส่ซิม แล้วก็ซิมมันใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับ อ๋อมีปุ่มเปิดปิดแบบนี้ให้เลยนี่โอ้แจ๋ว เยี่ยมครับ
Okay. Yeah.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมวิดีโอนะครับ ผมขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของผมแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนั่นก็คือนาฬิกาตัวนี้นั่นเองนะครับ คือ Smart Watch Q สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น Smart Watch ที่เอาไว้ใช้งานสำหรับเด็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Smart Watch ตัวนี้นะครับ ในภาพรวมๆแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ ครับ Smart Watch Q สิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Smart Watch ที่สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกด้วยตัวเองได้นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เป็น Smart Watch ที่สามารถนะครับโทรเข้าโทรออกด้วยตัวเองได้ โดยการใช้ซิมนะครับ ซึ่งซิมเนี่ยนะครับก็จะมีการใส่ซิมแบบเปิดฝาครอบด้านหลังนะครับอ่าซึ่งซิมนะครับก็จะเป็นการใส่ซิมแบบฝาเปิดฝาครอบด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวผมขอมาแนะนำแล้วกันนะครับว่านาฬิกาตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน อี พี ต่อๆไปนะครับ ครับนาฬิการุ่นนี้นะครับ มีสามสีให้เลือกนะครับ มีสีเขียวนะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินอ่าสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิขอโทษทีนะครับ มีสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ รุ่นนี้นะครับ Q สิบเก้า นะครับ พร้อมกับมีฟังก์ชันไฟไฟฉายในตัวนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับออกมาได้สวยงามแล้วก็เหมาะสมสำหรับเด็กนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่วัสดุกันนะครับ วัสดุเนี่ยมันใช้จากมันทำจากอะไรนะครับครับสำหรับวัสดุในการทำนาฬิกาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสายสายพลาสติกเนี่ยผสมกับยางพารานะครับนี่นี่นี่ผสมกับยางพาราเพื่อจะให้มันมีความยืดหยุ่นนะครับ นุ่มนวลนะครับสำหรับเด็ก แล้วก็ในเรื่องของการเกาะเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสองรูแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเวลาเราเกาะมันก็จะเข้าไปในรูแล้วก็ทำการดันตัวไอ้นี้นะครับเข้ามานะครับ แบบนี้เลยนะเนี่ยก็จะโผล่แบบนี้ในเรื่องของการแน่นเนี่ยก็จะหนาจะแน่นมากกว่าเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับมันก็จะเป็นการเกาะกับตัวนี้นะครับแล้วก็ ความแน่นหนาของการเกาะของการหลุดเนี่ยก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวเรือนนะครับก็จะทำจากพลาสติก เอ บี ไอ พลาสติกแข็งเลยนะครับนี่นี่นี่เคาะป๊อกๆเลยนี่แต่ว่าส่วนตัวสายเนี่ยแบบไม่มีเสียงนะครับ เนี่ยมีไมค์ในตัวด้วยนะครับนี่มีไมค์ในตัวนะครับสามารถโทรเข้าโทรออกแล้วก็พูดคุยได้อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ส่วนตัวหน้าเรือนนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกล้องนะครับซึ่งกล้องนี้ก็จะมีความละเอียดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับไม่ถึงกับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของไอ้เครื่องนี้นะครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับก็จะเป็นการใช้งานแบบ ปุ่มกดนะครับนี่นี่นี่ตัวนี้จะเป็นปุ่มด้านข้างเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้โทรเข้าโทรออกนะครับ หรือว่าปุ่มรับสายนะครับอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้จะเขียนคำว่า เอส โอ เอส แล้วก็มีสัญลักษณ์ในการเปิดเปิดเครื่องเนี่ยนะครับก็กดแช่นะครับกดแช่ไว้ ปั๊บนี่นะครับ อ๋ออ๋อสงสัยเขาลืมปิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาทดลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าอ่าเปิดเครื่องไปแล้วนะครับจะมี ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับกดแช่ไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วินะครับก็จะขึ้นคำว่า hello นะครับอ่าแล้วก็มีเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่าเสียงก็ค่อนข้างที่จะเป็นเสียงที่ อ่านุ่มนวลนะครับแล้วก็จะบอกว่าโปรดใส่ซิมการ์ดนะครับก็คือเรายังไม่ได้ใส่ซิมการ์ดมันก็เลยบอกให้เราใส่ซิมการ์ดนะครับ ก็ในกรณีที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับเราก็ แตะที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งก็จะขึ้นมาหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ยังจะเป็นในส่วนของอ่า คลื่นนะครับของซิมเนี่ยครับมันก็ยังเป็นวงแดงอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ซิมนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการใส่ซิมแล้วก็วิธีการใช้งานหลังจากที่ใส่ซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันว่าในนาฬิการุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรให้เราได้บ้างให้เราเล่นบ้างนะครับ ครับสำหรับฟังก์ชันนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ เป็นการสไลด์ข้างนะครับซ้ายข้างขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าฟังก์ชันแรกนะครับที่นาฬิกาตัวนี้มีให้คืออะไรนะครับ นาฬิกา รุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันโทรศัพท์ด้วยนะครับนี่นะครับ ฟังก์ชันโทรศัพท์ก็คือในกรณีที่เรามีซิมแล้วก็ซิมมันใช้งานได้แล้วนะครับ มีอะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ครบถ้วนกระบวนการแล้วนะเราสามารถที่จะกดเบอร์โทรนะครับ นี่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ กดเบอร์โทรแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะโทรออกได้เลยในกรณีที่เราใส่ซิมแล้วก็ซิมมันใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันการโทรนะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันที่สองเป็นฟังก์ชันรายชื่อนะครับ รายชื่อก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมันก็จะผูกกับตัวซิมนะครับ หรือว่าอ่าเป็นการเชื่อมหรือค้นหาจากซิมว่าอ่าซิมของท่านมีรายชื่อใครบ้าง แล้วก็สามารถที่จะ โทรออกได้ณตอนนั้นเลยพร้อมกับอ่า โพสได้เลยเพราะว่ามันมีไมค์ตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ฟังก์ชันที่สองผ่านไปครับ ฟังก์ชันที่สามครับ ฟังก์ชันถ่ายรูปนะครับ ฟังก์ชันถ่ายรูปนี้อย่างที่ผมได้บอกไปว่ากล้องนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่า Smartwatch Q สิบเก้า เนี่ยมันมีอ่าความละเอียดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมดีไม่ดีอาจจะไม่ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็นแค่ สองร้อยสี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคนะครับ เนี่ย ก็มันอาจจะ พ่วงกับที่ว่าผมเปิดแฟลชในในตัวกล้องด้วยแหละ ในในตัวโทรศัพท์ด้วยแหละ มันก็เลยทำให้ อ่าสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวหลังจากที่อ่าเราถ่ายรูปภาพออกมาแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าวิธีการถ่ายรูปนะครับ เราก็แค่กดตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงถ่ายรูปนะครับ โอเคนะครับ กลับย้อนกลับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของรูปภาพเนี่ย ก็คือมันจะพ่วงกับตัวที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นรูปภาพนะครับ ก็แตะเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการถ่ายภาพเมื่อกี้นี้นะครับ ก็สามารถที่จะลบได้หรืออัปโหลดได้เช่นกันนะครับ อ่าลบนะครับ ยืนยัน โอเคนะครับ เห็นไหมครับ เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลบออก มันก็จะเป็นแบบว่างแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นอะไรครับ เป็นการความเร็วในการเรียนรู้เนี่ย น่า น่าจะเป็นการ ถ้ามองผิวเผินเหมือนกับ อ่า เครื่องคิดเลขนะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็น เป็นเกมพัฒนาสมองนะครับ นี่ให้เราเลือกว่าระดับ อ่า เกม ระดับง่ายหรือยากอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าแบบนี้นี่นะครับ ปกติง่ายยากอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะตั้งค่าว่าเราจะทดสอบความรู้แบบยากหรือง่ายอะไรประมาณนี้นะ อ่า โอเค เริ่มต้นเริ่มนะครับ อ่าสามบวกสามเป็นหกโอเคสามบวกหนึ่งเป็นสี่โอเคหนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่งโอเคหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่เท่าผิดนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามโอเคหกบวกสี่เฮ้ยหกลบสี่โอ้ย โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการแบบทดสอบดูเพราะว่ามันจอเล็กแล้วก็ดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็เลยกดผิดหน่อยนะครับก็ได้หกคะแนนไปเลย โอเคนะครับส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการทดสอบความรู้หรือว่าความเร็วในการเรียนรู้เนี่ยก็ผ่านไปนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ Micro Chat นะครับก็เกี่ยวข้องกับการแชทอะไรต่างๆหรือข้อความอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับมันบอกว่าโปรดใส่ซิมเนี่ยก็คือหมายถึงเราต้อง ใส่ซิมแล้วก็สามารถที่จะเป็นซิมอินเทอร์เน็ตที่สามารถใช้งานได้เรียบร้อยนะครับถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นไฟฉายนะครับไฟฉายอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า เป็นไฟฉายที่อยู่ด้านข้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปทดสอบดูกัน เขาบอกว่าห้ามแสงไฟกระทบต่อดวงตาโดยตรงโปรดใช้งานตามความจำเป็น อันนี้ก็ประมาณว่าห้ามเอามาส่องอย่างนี้แล้วก็เปิด เข้าตาโดยตรงนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับอ๋อมีปุ่มเปิดปิดแบบนี้ให้เลยนี่โอ้แจ๋วว่ะ เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าถ้าเอามาส่องสายตานี่แบบ ความสว่างนี่ จะเป็นไฟเลสเนี่ยอาจจะทำให้ เสียสายตาได้นะครับเนี่ยเปิดปิดแบบนี้เลยก็เวลาเราใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่ามาวางคู่กับไอตัว พี ดี สองศูนย์ เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ไฟก็อ่าค่อนข้างที่จะโอเคนะเท่าที่ผมดูนะ โอเค ต่อมานะครับก็ สำหรับในเรื่องของไฟฉายเนี่ยก็ให้เราไป อบอกลูกอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าเอามาส่องสายตานะครับ โอเค ฟังก์ชันไฟฉายก็ผ่านไปนะครับต่อมาข้อมูลอุปกรณ์นะครับก็ในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในเรื่องของการควบคุมนาฬิกาตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโดยการใช้ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือรหัสลงทะเบียนนี้ก็คือถ้าในกรณีที่เราใส่ซิมเรียบร้อยนะครับหรือว่าซิมนั้นสามารถใช้งานได้แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดอะไรทุกอย่างได้นะครับก็จะสามารถใส่รหัสลงทะเบียนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีนะครับก็ขอนำมารีวิวแบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูไว้ประมาณนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณแปดฟังก์ชันนะครับให้เราเลือกใช้งานแต่ว่าก็ถือว่าในราคาเท่านี้นะครับราคาสองร้อย ต้นๆเนี่ยนะครับสามารถทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เอ่อเขาบอกว่ามันสามารถที่จะ ใช้ จี พี เอส ในการค้นหาเด็กหายหรือว่าในกรณีที่เราพลัดหลงกับลูกอะไรเงี้ยเราไปเที่ยวแล้วก็พลัดหลงกับลูกเราสามารถที่จะค้นหาลูกของเราได้โดยใช้นาฬิกา เชื่อมต่อกับ โทรศัพท์เราอะไรเงี้ยนะครับ เชื่อมต่อหาลูกว่าลูกอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับ ว่านาฬิกาตัวนี้มันสามารถใช้งานแบบนั้นได้จริงหรือเปล่า อ๋อ ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าเนี่ยปุ่มในการชาร์จอยู่แบบนี้นะครับ นี่ชาร์จแบบนี้นะครับ เป็นการชาร์จแบบเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ก็คือสายที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ก็คือเสียบเข้าตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ไปหาหัวปลั๊กที่จะไปเชื่อมต่อกับไฟบ้านอีกรอบอีกหรือว่าจะชาร์จผ่าน power bank ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้สองรูปแบบนะครับ แต่ไอนาฬิกาที่ผมเคยรีวิวไปก็คือตัว ดี สองศูนย์ เนี่ย มันจะสามารถถอดแล้วก็เสียบใส่กับปลั๊กได้เลย โดยไม่ต้องใช้สายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสะดวกสบายต่างกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของสีก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนั้นจะเลือกแบบไหนให้กับลูกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมผมซื้อมาเพื่อจะไปไปเป็นของขวัญให้ลูกนะครับ ในวันรับบัณฑิตน้อยวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็หวังว่าลูกจะชอบนะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับเด็กทุกวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับการใช้งานจริงๆนะครับ ก็ดูแค่ตัวเลขนะครับ ว่ากี่โมงกี่โมง แล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกหาพ่อหาแม่หรือหาคนที่เราจะโทรหาได้แค่นั้นนะครับ ก็ส่วนมากถ้าเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวที่เป็นนักเรียนอยู่หรือว่าเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ย ก็จะใช้แค่ฟังก์ชันตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คือฟังก์ชันการโทรเนี่ยนะครับ อ่า อ๋อ อยู่ไหนละ อ่า ไม่เอา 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 อ่า <coughs> เนี่ยก็คือการใช้แค่ฟังก์ชันโทรศัพท์ แล้วก็กดโทรเข้าโทรออก หรือไม่ก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ใช้อยู่ก็คือตัวรายชื่อ แล้วก็ค้นหาชื่อพ่อชื่อแม่ แล้วก็โทรหาบอกว่ามารับหน่อยอะไรประมาณนี้ก็จะมีประมาณนี้ หรือว่าท่านไหนที่ลูกที่มีความรู้หรือว่าลูกที่ฉลาดเขาก็อาจจะนำไปศึกษาเพิ่มเติมของเขาเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวนาฬิกานะครับสำหรับสมาร์ทวอทช์สำหรับเด็ก ดี สิบเก้า นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่านาฬิการุ่นนี้นะครับ หลังจากที่ใส่ซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้งานได้อย่างที่เขาบอกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าพบกันครับสำหรับ อี พี นี้ขอขอบคุณครับ